สว่านไร้สายตัวเล็ก แบตถึก ใช้งานคล่องตัว มาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาในเซตนี้กัน สายไขควงข้ออ่อน ใช้ไขน็อตในที่แคบๆ ดอกสว่านเขาให้มาถึง หก ดอกครับ เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูน สบายๆเลย ประแจบล็อกเขาให้มาถึง เก้า หัว ไล่ไปตั้งแต่เบอร์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คุ้มสุดๆเลยใช่ไหมครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังให้ไขควงแบบหัวแฉก หัวแบนมาอีกนะครับ ทั้งหมด หก ดอกครอบคลุมในการใช้งานช่างพื้นฐานแล้วนะครับ เรามาดูดีไซน์กันบ้างครับ ตัวสว่านบอสตัวนี้นะครับ ปรับได้ สอง ระดับ มีความแรงได้ถึง สามสิบห้า เลยนะครับ ให้แบตแจ๋วๆมาอีก สอง ก้อน ตัวนี้แรงมากๆ และที่สำคัญมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จนะครับ แล้วก็จะแถมของแถมให้ก็คือสายตลับเมตรจิ๋วหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีดอกเจาะเหล็กนะครับ เป็นชุดสวยๆแบบนี้เลย เอาไปใช้งานหนักๆกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญประกันเต็ม สอง ปีจัดได้เลยในตะกร้าตอนนี้ครับ